ก็สิบ่ ก็สิบ่หยังหรอกนี่พี่น้อง เพราะว่ามัน ซีเรียสครับ ผมซีเรียสเพราะว่ามันมันมันเซนซิทีฟกับน้องอาย แล้วก็กับตัวผมเอง พี่น้องก็สิเคยเห็นเนาะผมโพสต์ด่ามาพอลูกดูดูที่ บางเทียผมโพสต์บางเทียลูกโพสต์บางเทียพี่นุ๊กโพสต์ มันไม่ดีเลยแต่ละครั้ง ที่ได้โพสต์ได้ว่ากันนี่ก็ย้อนเรื่อง พ่อก็จมว่าลูกเอาแต่ใจ ว่าลูกเอาแต่ใจบางเทียนี่แหละ สิ่งที่เขาเป็นมันมาจากคอมเมนต์ ของคนเรานี่เลยครับ ของคนกลุ่มเนี้ย ที่ค่อยแบบ support ความรู้สึกน้องแบบผิดๆซึ่งมันเป็นเส้นขนานตรงกันข้ามกับคำสอนที่พ่อให้ กับที่ย่าหนูให้ ไอ้เฮ็ดให้เด็กน้อยบ่ฟังความพ่อกลายเป็นมีปัญหากัน เราเฮ็ดให้ผมป่วย ทำให้ผมเป็นไมเกรนครับผมคิดงานหลายแล้ววันนี้ผม ฮักฮักลูกเนาะมันฮักลูกเวลาลูกรู้สึกบ่ดีมันจะเฮ็ดให้เจ้าของแบบเครียดมาก เครียดมากก็เรื่องครอบครัวเครียดมากก็เรื่องอื่นๆเลยเพราะว่า เรารู้สึกว่า เราเติมเต็มให้เขาไม่ไม่พอหรือยังไงจริงๆแล้วมันจะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผมก็ได้เซนซิทีฟกับเมียนพวกนี้มากๆซึ่งไม่อยากให้มีไม่อยากให้เกิดขึ้นกับ ชีวิตผมเลย มือหนึ่งสิออกจากเฮี้ยนไปถามหาแล้วน้องอายไปใส่ ยามไลฟ์สดผมก็บ่อยากไล่เพราะมันว่าบ่อยากให้ถามดิ ถามได้ครับ แต่ไม่ไม่ตอบแล้วก็คือไม่ต้องต่อได้ไหมเวลาเขาตอบเราก็ต้องต่อเลยว่าว่าเอาเป็นอย่างคือว่าเอาลูกไปนั่งคือนั่นนี่คือจริงๆแล้วว่ามัน เราถามกันอย่างอื่นก็ได้เดินทางปลอดภัยนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ละคนมีชีวิตของเจ้าของไงเพราะแม่นว่า มือหนึ่งต้องมานั่งตอบไลฟ์สดก็สิมานั่งตอบนั่งบอกแต่เรื่องลูกก็จะบ่ได้บอกเรื่องอื่นเข้าใจอยู่ครับว่าฮักแต่ว่าอยากให้ฮักแบบ แบบมีสตินะครับเพราะคือน้องเคยเว้าอะล่ะฮักแบบมีสติบ่แม่นฮักแบบ หูหนวกตาบอดอันใดก็ น้องอายเฮ็ดถูกเบิดผู้อื่นเฮ็ดผิดเบิดมันไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไมเกรนมาสามปีนะครับ กลับมาเป็นอีก เป็นโดนเติมแล้ว เป็นโดนเติมแล้วแต่ผมไม่เคยโพสต์แต่ว่ามื้อนี้ผมสิเว้าเลยว่า ไม่อยากให้มีอะไรอะไรเหล่านี้หันหันตัดเรื่องผมออกว่ามี ว่ามีครับว่าว่ามีปวดหัว ว่าเป็น แต่เรื่องลูกขึ้นมาปุ๊บนี่คิดมากบักคักเลย นะครับ คิดมากบักคักแล้วมีเม่นแบบนี้เข้ามาเนี่ยล่ะ ผมปวดเสียใจเลยว่าเม่นมาได้จังได เม่นมาได้จังไดคิดหลายล่ะไปว่าสุดท้ายก็ไปกับครอบครัวของเขาอ้าว แล้วมึงมองเขาเป็นคนอื่นเหรอ มึงมองอาอายเป็นคนอื่นเหรอถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงเท่ากับมึงพยายามบอกอาอายว่าเห็นไหมลูก โอ้เขาย้อนเกิดโดนที่ดี ให้ผมว่าซะเถอะ โอ้ผิดหวังผิดหวังผิดหวังแห้งกับไม่แย่นี่ ทำให้นกพงศกรรู้สึกแย่ได้มากขนาดนี้ผมบอกเลย ตะลำพังขีดงานด่ามางานนี่กับปวดหัวมาแห้งแล้วยังมา ต้องมาด่ามาเรื่องลูก มันเป็นอย่างสดีคนอยู่ตั้งเลือกกับมีแต่แต่คนภาพผมไปหาน้องอาย มีแต่ผู้มีพระคุณไหม คือมึงมองข้ามไปเลยไม่ได้หรออะไรเงี้ยมางงเลยแก มองข้ามไปเลยเดี๋ยวบอกว่าเออเขามาเขามาครอบครัวเขาดิดูความน่ารักของชามินความน่ารักของพี่ดินก็ได้ ความน่ารักของเด็กเขาเป็นพี่เป็นน้องกัน นี่แหละอาอายบางเทียอาอายมันเลยคิดว่าเป็น ย้อนมี มีซุ่มแบบนี้แหละคอย support คอยหลังบานไปคอมไปแชทไปหาอาย ไปให้กำลังใจเรื่องผิดๆย้อนว่าอยากบอกกับลูกใครแล้วก็ไปเบ้า ไปเบ้าสิ่งที่ผิดๆไปเบ้าให้กำลังใจแบบผิดๆซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอายผิดอายถูกแต่ให้เขาถูกไว้ก่อน มันเล่นผมก็เลี้ยงยากก็เนาะเลี้ยงลูกแหม แม่นแล้วจะมีหน้าที่เม่นอย่างเดียวจะมีหน้าที่คอมเมนต์เจ้าอย่างเดียว ผมนี่มีหน้าที่ต้องปลูกต้องฝังต้องสอนเขานี่ ป๊าด อาศัยกับว่ามาเลี้ยงซอยเนี่ยสนะ หันอยากมีปากมีเสียงโอนมั่งเงินมาให้เดือดจักล้านเนี่ยมามาเลี้ยงซอยมาดูแลนี่มา ว่าเป็นสักแต่ว่า บ่ปรึกษาความคิดบ่ปรึกษาสมองก่อนสิเมียน ยังมาให้ศิลปินมาด่าแฟนคลับแบบนี้แบบบางคนบ่รู้เรื่องจะบ่เป็นตาฟังผมก็บ่อยากบาดอกแต่บาเขามันอดบ่ได้เนาะ ไม่ไหวไม่ไหว ผมรับบ่ได้ หันรับได้ก็สิบ่ตอบโต้บ่ออกมาเว้าแบบนี้บ่ออกมาไลฟ์สดแบบนี้ หนึ่งเม้น ลบลบ เท่ากับความรู้สึกผมกับลูกเลย จริงๆ เพราะว่าอย่างไม่รู้ว่าลูกจะคิดเหมือนเราไหม ก็ให้ผมหอบความคิดที่ผมมีความรู้ความรู้ที่ผมมีมาสอนลูกขัดจักว่ามันที่เข้าใจบอกเพราะมันมีเม่นหมาหมาแบบนี้ เข้าใจป่ะนี่ก็สิซีเรียส อะไรที่มันบวกๆอ่ะหัดให้เขาคิดหน่อย วันว่างๆก็เจอกันกับพ่อก็ได้เนาะน้องอีหลานเนาะอย่างเงี้ยมึงคิดเป็นบอแบบเนี้ย สมองคิดเป็นบอแบบหรือคิดเป็นแค่อยากให้คนมีปัญหากัน เด็กน้อยดิอย่าลืมเนี่ยว่าเด็กน้อยดิครับ เด็กน้อยเนี่ยนั่นสิบสองปีนะ ขนาดดูหนังเขายังต้องให้ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเลย เรื่องการแสดงเขายังต้องให้ผู้ใหญ่เขาให้คำแนะนำแต่เนี่ยเด็กน้อยมันจับโทรศัพท์จับไผจับมันแล้วนี่ ผู้ใหญ่ที่มีปัญญาไปคำแนะนำอย่างเด็กน้อยเดี๋ยวบ่แล้วหาให้คำแนะนำเด็กหน่อยว่าเป็นว่าสิมาเม็ดได้กับเม็ด ผู้สอนผู้ปลูกฝังนี่มันยาก สอนไปได้ทิศทางในสิบมือเขาก็ติเปลี่ยนทิศทางไม่ยอมว่ามีคอมเมนต์หมาๆแบบเนี้ย โคตร ไม่น่าจะเป็นปัญหาเลยเนาะ แฟนคลับกับเบื่อหน่ายมิตรด่านายมิตรปัญหาเขาก็เศร้าติดตามไปเรื่อยย้อนว่ามาทำไล่กันเองหางทำไล่กันทางออกปากก็บอกว่าฮักว่าฮัก แย่มาก สอนแต่มานั่งสอนลูกเรื่องเก่าอยู่นี่แหละ เด็กน้อยเนาะมันก็สิว่าเป็นหยังพอคือบ่ส่วนมันบัด ซึ่งเรื่องเล่ามันมีมาอยู่แล้วไม่เห็นเม็ดจังซี่ ไม่เห็นแบบเนี้ยเนี่ย เป็นแต่เรียกตัวศาสตร์ให้ สร้างความสุขให้เบิ่งกับบ่พอยังอยากมามีส่วนร่วมยังอยากมาเป็นปัญหาอีกอยู่ บัดบ่เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเป็นเรื่องเป็นราวไปอีกบัด นี่แหละถ้าว่าตอนผมไปบวชผมบ่อยากสึกออกมามันวุ่นวายแบบนั้นผมบอกเลย บอกแม่ไว้ว่าบ่อยากสึกเลยตอน หันบ่ว่ามีคนไปคุ้มสึกว่าบ่ว่าเด็กน้อยบ่อยๆสึกผมบ่ออกมาซ้ำผมเบื่อ พอออกมาสร้างออกมาเสียสละให้คนแล้วมันยากวุ่นวายชีวิตให้ผมทุกข์เอง ผมก็ว่างเลยเนี่ยเหรอดิ ว่างหลายๆเรื่องแห้งแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันผมมันเสียผมป่วยผมบ่อยากมานั่งป่วยอย่านั่งมาปวดหัว ผมอยาก กำจัดให้มันเบิดเลยซุ่มคิดแบบนี้บ่ต้องมี บ่ต้องมีมาให้เห็นแม้แต่คนเดียวสิแหมกับการคิดอหย่างจังซี่ได้นี่แหม ให้คิดอันอื่นซะไปด่ามาเรื่องแสดงเรื่องลำผม บ่ต้องมาด่ามาเรื่องมันละเอียดอ่อนอีหลีมันเฮ็ดให้รู้สึกว่า ทำให้ตัวของศิลปินแบบไม่เป็นตัวของตัวเองไง อีหลี ตีงคิงไก่เนี่ยไก่ไผก็บ่ได้ต้องไก่ลูกผู้เดียว ไปไก่ลูกคนอื่นก็บ่ได้ ว่าผมมาหักลูกจังซี่ ไปใกล้อยู่นำครอบครัวก็ยังไปเบี้ยนเบนไปหาเรื่องลูกอีกนี่แหมป๊าดกูมาเงินมางอกเถอะอยู่กับเมียเจ้าของอยู่กับน้องเจ้าของอยู่กับหลานเจ้าของก็ยังเอาไปเปรียบเทียบใส่ลูกกูอีกโอ้ย ตายตาย มันไม่น่ามีเม้นแบบนี้ออกมาเลย แล้วมันเซนซิทีฟกับน้องอายมากนะครับ เพราะเขากะ มีความหากับพอ มีมีความมีความน้อยเนื้อน้อยใจอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานะไหนคือเขาก็ต้องคิดของเขาอยู่แล้วเพราะว่ามันเคยมีเม้นแบบพวกนี้มาตลอด เราก็บอกเคยเคยสอนลูกว่าอย่าไปสนใจเด็ดขาด ถ้าสนใจปุ๊บจะเท่ากับว่าบ่มีจุดยืนหนูไม่มีจุดยืนก็เคยสอนลูกมาตลอด แล้วก็ได้สอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกเนี่ยมาอย่างเนี่ยมีเมียนแบบเนี้ยมันเลยปวดหัวแหมผมเลยป่วยเป็นไมเกรนขึ้นมาอีกทีนึง กลายเป็นว่าป้าด คือเสียสละคือเฮ็ดดีน้ำก้นกันเถอะคือได้โรคได้ภัยกลับมาเนาะสิแหม มันคือเฮ็ดยากแต่เฮ็ดดีน้ำก้นนี่คือจังได ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับที่นกมาเว้านี่แบบ นกอย่ามาบอกหลายๆคนที่คิดแบบนั้น หัน หันเศร้าติดตามนกใดก็เศร้าแล้วก็บ่ต้องมายุ่งวุ่นวายในชีวิตนกที่ติดตามตลกอายก็ได้ ดูแต่ความน่ารักของลูกผมก็ได้ ถ้าจะมาคิดแบบนี้กับผมไม่ต้องมาเม้นไม่ต้องมาบุญไหว้กับชีวิตผมไม่ต้องมาบอกถึงพอก็ได้ ไปหักตลกอายก็ได้ผมบ่ว่า แต่อย่ามาสั่ง กำแพงกันระหว่างพ่อกับลูกอย่ามาสั่ง การทะเลาะการมีปากมีเสียงหรือว่าการที่ให้ลูกรู้สึกบ่ดีให้พ่อรู้สึกบ่ดีไม่ต้อง ถ้ารักมันต้องสวยงามกว่านี้ หากมันสิว่าเป็นทำลายแบบนี้นะครับ มันมาหอดจุดใดแล้วจุดที่ไปเที่ยวกับครอบครัวก็มีปัญหาแทนที่มือผ่อนคลายสิบ่ได้ปวดหัวบ่ได้มานั่งอธิบายนั่งแก้ไข แต่สุดท้ายมือพักผ่อนก็ต้องปวดหัวก็มือออกล่ำอีก ยี่หลีหาเลือกได้ผมสิเลือกบ่มีมือนี้เลย มันอาจจะธรรมดากับทุกคนที่ดูอยู่พันกว่าคนเนี่ยมันอาจจะธรรมดาเป็นเรื่องที่แม่นครับทุกคนอาจสิเว้าได้ว่าคือบ่ข้ามมองข้ามเป็นฝุ่นอ่ะเป็นฝุ่นอากาศเฮ้ยถ้ามันเป็นฝุ่นอากาศที่มันเข้าตาเราล่ะ เป็นฝุ่นละอองที่มันเข้าตาเฮาล่ะเฮ็ดให้เฮาเจ็บ ผมก็บ่ต้องออกจังซี่บ่ ผมปลงได้อยู่หลายๆเรื่องแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเฮ็ดให้ผมป่วยผมปวดผมผ่านบ่ได้ผมต้องแก้ครับถ้าบ่แก้มื้อนี้ก็สิมีมื้อต่อไปอีกไปกับครอบครัวก็สิไปเม่นว่าให้ผมแบบนี้อีก เวรกรรมที่ตามสนองเจ้าเลยล่ะเจ้าสิรู้ว่าข่อยปวดหัวส่ำใดข่อยสิบอกแม่นี่ เจ้าเฮ็ดให้ข่อยปวดหัวครับได้ได้เลยเจ้าชนะอีหลีข่อยบอกเลย เคยบอกฮอดลูกว่า หนูอย่าทำให้พ่อ เครียด พอพอบ่เคย พอบ่เคยเฮ็ดเฮ็ดหยังให้ลูกแบบ รู้สึกย่ำแย่หรือหยังอยากได้หยังอยากเฮ็ดหยังบอกพ่อพ่อก็หาก็เฮ็ดให้ ตามใจได้ในสิ่งที่ตามใจแนวสิ่งที่ให้บ่ได้ ตามใจบ่ได้มันสิเหลิงก็บ่ตาม สอนเบิดคุแนว สอนลูกไว้ดีแฮงแล้วก็ให้เข้มแข็งซอยเหลือเจ้าของ อย่าเป็นง่อย อย่าไปหาคนใส่เกือบใส่หยังให้อันไหนมันใส่เองเนี่ยก็ใส่ผมสอนตลอดทุกอย่างเพื่อให้เขาแข็งแรงนะครับ แต่คอมเมนต์แบบ คือจังอาอายเป็นนางฟ้าเทวดามาจะมาตั้งเทิงฟ้านี่คอมเมนต์แต่ละอันแบบ เชิดชู ย่องย่อกับบ่ว่าดอกว่าแต่ว่าให้มันอยู่ในขอบเขตอย่าเวอร์ไหลเวลามีดราม่ามีปัญหาผิดคือผิดถูกคือถูกเด้ สอนลูกผู้อื่นสอนดีดีสอนลูกสอนเต้าเจ้าของนั่นสอนบ่เป็น ด่าคือหมานี่คือผมเคยเว้า บัดลูกหลานผู้อื่นอยากมาเว้ามาสอนคือจังเขาเป็นเทวดานี่ บัดลูกหลานอยู่บ้านเจ้าของเฮ้ยหายด่าเขาว่าซั่น โอ้ย ปวดหัว อย่าลืมเด้อว่าเด็กน้อยนี่ วัยนี่นี่มันเป็นวัยกำลังบอกกำลังเว้ายากสอนยากเลยพี่น้อง เป็นผ้าขาวแต่ว่าบางทีเขาก็บ่ได้ฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาต้องเรียนรู้เขาเองนำแต่ว่าสิ่งที่ไหนที่มันผิดมันถูกเนี่ยเขาสอนนี่เราคนอื่นมาเว้า ตรงกันข้าม แล้วคนอื่นที่พูดมันคือคนที่รักเขาแหมเขาก็รู้ว่าคนนี้คือแฟนคลับหนูนะเขาพูดแบบนี้เขาคือเขารักหนูนะพ่อไม่รักหนูหรอทำไมพ่อไม่คิดเหมือนแฟนคลับคนนี้นี่เด็กหน่อยไม่สิคิดแบบนี้เลยดิ นี่แหละโนเป็นคือเครียดนะครับ เครียดเครียดเพราะว่าแบบโอ้ น้อยใจนี่บ่ควรมีเลย เป็นหยังคือบ่ควรมี ให้หลายกว่าคนอื่น ให้มากกว่าคนอื่น อ่ายกตัวอย่างเช่นมิลินนี่อันนี้หลานผมเหมือนกัน ผมก็ฮักว่าต่างจากลูกเด้เพราะว่าหยังผมหาเลี้ยงแม่เขา หาเลี้ยงแม่ผมหาเลี้ยงน้องไม้คนในครอบครัว ผมหาเลี้ยงเบิดลูกหลานผมก็เลี้ยงจนใหญ่มิลินนี่ก็เลี้ยง นอกจากมิลินยังมีกุกกิ๊กมีฟุกมีนุมีหลายคนลูกหลานผมที่บ่ได้ออกสื่ออีกผมก็หาเลี้ยงหาดูแลตอนที่ผมเสียได้ ทุกคนน่ะยิ่งน่าสงสาร ผมไม่เคยซื้อตุ๊กตาให้ไผเลย มีเล่นนี่ก็ได้เล่นตุ๊กตารับเศษจากอาอายอาอายเอาให้จังค่อยได้เล่น ได้มาอาอายเลือกก้อนจังให้น้อง เสื้อผ้าคือกันได้รับเศษเอื้อย ซึ่งจริงๆก้อนที่มีอาอายนะผมซื้อให้มิเลียนผมซื้อให้มิเลียนโดนๆจังซื้อให้ครับบ่ค่อยได้พาหลานไปเที่ยวพร้อม อันนี้ลูกอยากไปเที่ยวพอบ่เคยพาไปไปเที่ยวดิ ก็ได้พาไปทั้งซึ่งเวลาบ่ได้มีว่างก็ต้องได้หาเวลาพาไป เป็นการเติมเต็มให้เขา แล้วมือนึง บ่มีสิทธิ์ที่จะน้อยใจได้เพราะว่าหยังพ่อให้มากกว่าคนอื่นเราต้องรู้จักคำว่าพอและแบ่งปันผมจะสอนลูกแบบนี้ดิ ลูกต้องรู้จักคำว่าพ่อหนูได้รับแล้วหนูรู้จักคำว่าพอและก็แบ่งปันเพื่อนแบ่งปันคนอื่นที่เขายังไม่ได้รับเหมือนตัวเองบ้างเหมือนที่เรารู้จักได้ รู้จักคำว่าได้รับแล้วก็รู้จักคำว่าให้คืน ผมจะสอนลูกแบบนี้ครับ แล้วก็สอนมิลินแบบนี้คืออย่างขนาดมิลินหัวตาดูบานนี่เขา นั่งก็ยังเสียสละเป็น เพราะว่าอย่างผมก็สอนเรื่องกับอายเลย พาคนนั้นคนนี้ไปโอ้ยอย่าคิดครับ สิบปีมานี่ศาสตร์หันบ่ได้หยุดได้โอกาสแบบไปเมื่อเช้านี่โคตรยากเลยที่จะได้ไปน้ำกันเราได้ไปแล้วก็มามีความทุกข์หย่อน มีคนมาคิดแบบนี้เป็นปมให้ลูกสาวผมอีก ใช้ชีวิตยากอีหลีครับ ยากยากขอความเห็นใจเนี่ยคือแบบผู้ใดคิดกับมุมอ่อนไหมซะว่าอย่าคิดกับผมแบบนั้น เขามีวันนี้ทุกวันนี้ได้มันโคตรที่สุดแล้วนะ สำหรับชีวิตลูกสาวผมนี่ เขาอาจสิว่าท่านได้ทอไผ่ดอกแต่ในลูกในมุมมองผมผมมองถึงเด็กคนหนึ่งอายุสิบเอ็ด สิบสองขวบเนี่ย พอสามารถผ้าสางผ้าเห็ดได้ถึงป่านนี้แล้วเนี่ย เฮ้ย